สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลในโอกาสวันเอกราชของสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลซึ่งตรงกับวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ความว่าพณท่านนายหลุยส์ อินาซิล ลูลา ดาซิลวาประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลกรุงบราซิเลีย ในโอกาสวันเอกราชของสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวบราซิลมีความสงบสุขและความก้าวหน้ารุ่งเรือง ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาไมตรีจิตมิตรภาพที่ใกล้ชิดและความร่วมมือหลากหลายด้านระหว่างประเทศไทยและสหพันธ์สาธารณรัฐบราซิลได้เจริญงอกงามมาอย่างมั่นคงโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนและการเกษตร ความเป็นหุ้นส่วนและความร่วมมือระหว่างประเทศเราทั้งสองทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมืออาเซียนบราซิลได้ดำเนินมาอย่างดียิ่งในระดับที่มุ่งหวังไว้ ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยการสนับสนุนและการนำของท่านประเทศของเราจะสร้างเสริมความสัมพันธ์ฉันมิตรให้แน่นแฟ้นและแสวงหาโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านต่างๆในอนาคตได้แก่การพัฒนาทางธุรกิจอุตสาหกรรมรวมทั้งการแลกเปลี่ยนทางวิชาการและการศึกษาให้เจริญรุดหน้าเพื่อประโยชน์สุขของทั้งสองประเทศพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปในงาน Unveiling Thailand's Charm at สองพันยี่สิบสี่ Showcase ณ นครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย สิบเอ็ด ชั่วโมง ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยังโรงแรมแมนดารินโอเรียนทัลนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา โดยมีนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยรองผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และผู้ที่เกี่ยวข้องเฝ้ารับเสด็จ ในการนี้ทรงเยี่ยมชมงาน Unveiling Thailand Charm at สองพันยี่สิบสี่ Showcase ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน Unveiling Thailand Charm at สองพันยี่สิบสี่ Showcase and the Royal Gala Night ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.จัดขึ้น เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์สินค้าทางการท่องเที่ยว และบริการคุณภาพของประเทศไทย นำเสนอประสบการณ์การท่องเที่ยวที่หลากหลายและน่าจดจำซึ่งจะช่วยให้นักท่องเที่ยวเห็นคุณค่าของการเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย ภายใต้กลยุทธ์ Must Do in Thailand ในรูปแบบกิจกรรมโชว์เคส แบ่งออกเป็น ห้า โซนได้แก่ Must Taste นำเสนอช็อกโกแลตที่ได้แรงบันดาลใจจากวัตถุดิบไทยและขนมหวานไทย เช่น ชาไทย ข้าวเหนียวมะม่วง กล้วยคาราเมล มะกรูด มังคุด และลิ้นจี่ ในการผสมผสานเทคนิคสมัยใหม่เข้ากับรสชาติไทยดั้งเดิม Must Try นำเสนอการรำไทยในรูปแบบ Dancersize ผ่านไทยฟิต ที่พัฒนาการรำไทยและจริตของนาฏศิลป์ไทยเข้ากับการออกกำลังกาย โดยคำแนะนำจากแพทย์และนักวิทยาศาสตร์การกีฬา ด้วยท่าทางที่มีความสร้างสรรค์ ทันสมัย และส่งเสริมสุขภาพร่างกาย Must Buy นำเสนออุตสาหกรรมแฟชั่นของประเทศไทย และความตั้งใจในการส่งเสริมชุมชนไทยที่มีความโดดเด่นด้านหัตถกรรม โดยแบรนด์พิพัชราได้จัดแสดงคอลเลกชันผ่านการใช้พลาสติกรีไซเคิล นำนวัตกรรมเปลี่ยนฝาขวดพลาสติก โดยการปั๊มออกมาเป็นแผ่นเล็กๆที่มีสีสันสวยงาม และยังเป็นเอกลักษณ์จากลวดลายที่แตกต่างกันไปตามสีเดิมของพลาสติกชิ้นนั้น มาผลิตเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย สะท้อนถึงงานฝีมืออันประณีตและลวดลายไทยร่วมสมัย โทนสีได้แรงบันดาลใจจากดอกไม้เขตร้อนและผ้าไหมไทย ที่ช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกโดยเน้นความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม Must See นำเสนอผลงานอาร์ตผ่านเทศกาลและวัฒนธรรมไทย ที่ใช้เทคนิคจิตรกรรมฝาผนังแบบดั้งเดิมในรูปแบบขนาดเล็ก ด้วยการสกัดสีจากวัสดุธรรมชาติวาดลงบนแผ่นไม้สัก และ Must Seek นำเสนอเมืองน่าเที่ยว เช่น เชียงราย สตูล และชุมพร ผ่านประสบการณ์ Virtual Reality ให้ความรู้สึกเสมือนได้ไปเที่ยวจริงๆโดยเมืองต่างๆยังมีความโดดเด่นเรื่องการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยให้ความสำคัญ การส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยเป็นหนึ่งในเสาหลักของเศรษฐกิจไทยที่มีบทบาทสำคัญในการสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศไทย เพื่อเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันและดึงดูดนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันซึ่งเป็นตลาดระยะไกลที่มีศักยภาพและเป็นตลาดนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อสูง โดยสถิตินักท่องเที่ยวสัญชาติอเมริกันเดินทางเข้าประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม มีจำนวน หกแสนสามหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบแปด คน ซึ่งการกำหนดกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์และการตลาดที่มีประสิทธิภาพจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักและเป็นที่นิยมมากขึ้นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชครบ สองร้อยสิบห้า ปี วันนี้เวลา สิบนาฬิกาพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเสด็จไปยังพระอุโบสถวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครทรงเป็นประธานในพิธีบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายแด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชซึ่งสมาชิกราชสกุลและราชนิกุลพร้อมใจกันจัดขึ้นณวัดประจำรัชกาลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคตครบ สองร้อยสิบห้า ปีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ตลอด ยี่สิบเจ็ด ปีที่ทรงครองราชย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆทรงฟื้นฟูวัฒนธรรมไทยอันเป็นมรดกของชาติทรงชำระและปรับปรุงกฎหมายแก้ไขต่างๆที่ใช้มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเพื่อให้ถูกต้องและเป็นธรรมและได้ประทับดวงตราพระราชสีห์พระคชสีห์และบัวแก้วไว้ทุกฉบับจึงเรียกว่ากฎหมายตราสามดวงหรือประมวลกฎหมายรัชกาลที่หนึ่งนับเป็นกฎหมายฉบับแรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์และยังเป็นกฎหมายที่สะท้อนความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ทั้งด้านการเมืองการปกครองเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรมของชาติ นอกจากนี้ยังโปรดให้รื้อฟื้นพระราชพิธีสำคัญครั้งกรุงศรีอยุธยาอาทิพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระราชพิธีพืชมงคลที่ทรงสืบสานรักษาและปฏิบัติตามแบบแผนราชประเพณีจนถึงปัจจุบัน องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันสุดท้าย วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างเป็นผู้แทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ ไปในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยในส่วนกรุงเทพมหานคร ณ อาคาร Impact Forum เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีเป็นวันสุดท้าย เพื่อเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตในการช่วยเหลือผู้ป่วยและยกย่องสถาบันต่างๆที่ให้การสนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเสมอมา ประกอบด้วยพระภิกษุจำนวน สิบหก รูปสถาบันที่สนับสนุนสภากาชาดไทยจำนวน ยี่สิบห้า หน่วยงานและผู้บริจาคโลหิตรวมจำนวน หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ คน ทั้งนี้ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยเป็นหน่วยงานจัดหาโลหิตของประเทศเพื่อให้มีปริมาณเพียงพอและมีคุณภาพปลอดภัยสูงสุดสำหรับผู้ป่วย ในส่วนภูมิภาคได้รับการสนับสนุนจากเหล่ากาชาดจังหวัดและสาขาบริการโลหิตโรงพยาบาลประจำจังหวัดและภาคบริการโลหิตแห่งชาติ สิบสอง แห่งทั่วประเทศ ปัจจุบันรณรงค์ให้มีการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุก สาม เดือนภายใต้โครงการให้โลหิตให้ชีวิตให้ประจำ Give Blood Give Life Give Forever มุ่งเน้นการเพิ่มจำนวนผู้บริจาคโลหิตรายใหม่ให้มีจำนวนมากขึ้นส่งผลให้เกิดการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ